วิเคราะห์การเมือง บทนายแบก หลังแอ่น ซักฟอกกันฉ่ำให้กองเชียร์หูแฉตาค้างกันไปข้าง ถ้าคำนวณตามเวลาที่วิปสามฝ่ายคือฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน และคณะรัฐมนตรีมีข้อตกลงร่วมกันกำหนดระยะเวลาเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจตามญัตติเป้าหมายนายกแพทองธารชินวัตรรายเดียวเบื้องต้นสองวันหนึ่ง คืน ตั้งแต่ แปดโมงเช้า ยี่สิบสี่ มีนาคมไปจบก่อนเที่ยงคืน ยี่สิบห้า มีนาคม รวม สามสิบเจ็ด ชั่วโมงลงมติ ยี่สิบหก มีนาคม โดยแบ่งเป็นเวลาฝ่ายค้าน ยี่สิบแปด ชั่วโมงรัฐบาล เจ็ด ชั่วโมง และประธานสภา สอง ชั่วโมง แต่เมื่อตีกรอบเบื้องต้น สามสิบเจ็ด ชั่วโมงใน สอง วันก็ไม่แปลกจะต้องบีบอัดเร่งคิว วันแรกของการซักฟอกอาจต้องติดสปีดเผลอๆลากยาวถึงตีสี่ตี ห้า ได้ขยี้ขี้ตางวงเงียซักซักฟอกฟอกมีละเมอชี้แจงกันมั่ง แต่ที่ต้องโฟกัสคิวใหญ่การเมืองรอบนี้นั่นคือเรื่องเนื้อหาสาระที่ฝ่ายค้านจะหยิบยกขึ้นมาอภิปรายผู้นำหญิงตามคอนเซปต์ดีลแลกประเทศ ทีมงานรัฐบาลต้องรีบเจาะไตฝ่ายค้านตีโจทย์ล่วงหน้าไว้ติว นายกอิงเก็บข้อมูลให้เต็มแท็บเล็ต นอกเหนือจากจัดทีมองครักษ์พิทักษ์ผู้นำเฟ้นระดับอะคาเดมีเพื่อไทย สองถึงสาม ทีมปกป้องดุจไข่ในหิน ไม่ให้ผู้นำวงวานชินวัตรที่ว่าเป็นจุดแข็งก็มีโอกาสกลายเป็นจุดอ่อนได้ตามยุทธศาสตร์ฝ่ายค้านตีตรงเป้าเข้าถล่มหนัก แน่นอนโจทย์ใหญ่ที่วางไว้เริ่มเปิดออกมาทั้งการบ้านที่สื่อช่วยเสนอบอกล่วงหน้า ทั้งทีมยุทธศาสตร์เพื่อไทยใช้สารพัดวิธีล้วงตับมาได้ดีลับแลกประเทศที่นายกจะโดนถล่มหลายปมทั้งเป็นข่าวไม่เป็นข่าว ไม่ว่าจะเป็นดีลกลับบ้านของอดีตนายกทักษิณชินวัตรผู้ครอบครองขยายปมชั้น สิบสี่ และอ่านทางค่ายส้มคงเลือกตียาวถึงดีลับเฉพาะกิจ ยงยุครัฐบาลลุงเช็คบินร่วมเครือข่ายอนุรักษ์นิยมในคิวเดียวกัน แน่นอนย่อมกระแทกถึงกระบวนการยุติธรรมเขย่ารัฐบาลลูกสาว ขณะดีลับตามโจทย์ที่คาดการอื่นๆน่าจะเป็นปมต่อเนื่องจากการบริหารประเทศของนายกอิง ทั้งประสิทธิภาพการทำงานความใส่ใจแก้ปัญหาไปจนกระทั่งปมปลีกย่อยวิถีชีวิตความเหมาะสมการวางตัวการแต่งตัวของคนเป็นผู้นำทั้งเวทีไทยเวทีโลก ทีมนายกมองเป็นเรื่องจิบจิบดิสเครดิตความเชื่อมั่นเตรียมแจกแจงได้ทุกเรื่อง มั่นใจไม่ยากสำหรับผู้นำหญิงสไตล์แกร่งและกล้าวโต้ดีตอบได้ แต่ที่น่าจะหนักใจคือปมทรัพย์สินการถือครองที่ดินของนายกโยงไปถึงธุรกิจอสังหาของครอบครัวชินที่พรรคส้มขู่ล่วงหน้าว่าของใหม่เปิดมาแล้วมีอ้าปากค้าง ทีมงานผู้นำก็ยังได้แต่เดาทางปมไหนที่ดินอะไรเขาใหญ่หรือป่าใด รวมทั้งที่น่าจะเป็นไฮไลท์ดีลับโยงเรือธงรัฐบาลทั้งดิจิทัลวอลเล็ต เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นอกจากเริ่มเปิดไตอ้างเรื่องเส้นสายเชื่อมต่อไปถึงประเด็นผลประโยชน์ทับซ้อน มีแนวโน้มลากไปถึงคนในตระกูลชินล้อตามญัตติที่เปลี่ยนจากทักษิณชินวัตร ปล่อยให้อ้างถึงบุคคลในครอบครัวก็เท่ากับเปิดช่องเชื่อได้ทั่วถึง โฟกัสที่หัวหน้าเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านเปิดไตคิวอภิปรายไปถึงคนในครอบครัวของผู้นำไม่ปฏิเสธชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรหากมีเนื้อหาเกี่ยวโยงถึง นั่นก็สอดคล้องกระแสข่าวชื่อ อดีตนายกปูแม้อยู่ต่างแดนแต่ที่ผ่านมาก็ถูกเอ่ยชื่อถึงในหมู่คนเพื่อไทย และในรัฐบาลเป็นระยะระยะทั้งเรื่องการจัดโผรัฐมนตรีชนิดอ้างตัวถือโควต้าส่งตรงจากต่างแดนก็มีมาแล้ว รวมทั้งที่อ้างเป็นเครือข่ายอดีตนายกเชื่อมต่อนโยบายเรือธงโยงคิวตั้งโต๊ะหลังฉากในต่างแดน ไฟซักฟอกสอบไปถึงบุคคลในครอบครัวคุณอาหญิงของผู้นำ เป็นเรื่องที่อดีตนายกประมุขแห่งตระกูลชินอย่าง ทักษิณคงนั่งไม่ติดเพราะลำพังป้องนายกลูกสาวจัดทีมช่วยไม่เหลือบากกว่าแรง แต่รอบนี้คิวร้อนๆสอลากถึงน้องสาวลามทั้งครัวเรือน นายห้างต้องเล่นบทนายแบก วี ไอ พี หาช่องอุ้มชินกรุ๊ปกันหลังแอ่นแน่